สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับวันนี้เรามาจำลองในแบบรังมดนะตอนแรกอ่ะเราคือเคยไปเล่นแบบรังผึ้งใช่ไหมแต่ตอนวันนี้เรามาเป็นรังมดนะครับมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้เราฟักไข่ก่อนนะหนึ่งใบ นี่นางพญาผึ้ง อันนี้เป็นพยาบาลผึ้งนะครับน้องๆเอ้ยไม่ใช่ดิพยาบาลมด อันนี้เรามาของมดนะ <laughs> ไม่ใช่ผึ้งนะครับเต้ก็สับสนไปหมดละก็ อันนี้เราเดี๋ยวก่อน ถ้าฟักอีกเราจะต้องเสียอาหาร 1,000 ที่เก็บไว้นะครับน้องๆก็สงสัยต้องไปทำ quest นะก็คือต้อง ไปเก็บอาหารก่อนตอนนี้ก็ได้ช้อนส้อมมาอันนึงนะครับกับที่เก็บ เป็นกล่องนะเก็บอาหารได้200ก็คือเดี๋ยวเจ๊ลงไปดูว่าเราจะเก็บแล้วมาทำยังไงนะตอนนี้ไข่เรามันก็มีอยู่แค่ใบเดียว คือมีหลายเขาเรียกว่าอะไรไข่มันมีหลายแบบนะครับซึ่งมันจะต้องใช้ Robux ด้วยนะบางใบนะครับใช้อาหารด้วยแล้วก็ Robux ด้วยแต่เราทำ quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้มาครับน้องๆเราค่อยไปฟักนะ โอ้มีคนเล่นเยอะอยู่นะครับบางคนก็เป็นถังสีแดงนะมีช้อนส้อมด้วยอ่ะนี่ไง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนของกินใช่ไหม เก็บโอ้โหทีละ4น้องๆอันนี้มีแต่งตัวคนเล่นเยอะอยู่นะครับน้องๆเก็บไปตีตีนี่มีมดช่วยเก็บได้เมื่อกี้มดเรามันมีตัวเดียวเนาะก็คือมดงานนะครับก็คือเอาจริงๆแล้วน่าจะเป็นเหมือนทรงแบบรังผึ้งเลยอ่ะก็เดี๋ยวต้องเอาอาหารให้มดเพื่ออัพสถานะมดด้วยนะคือเหมือนกับว่าเขาจะมีความสัมพันธ์กับเราแล้วก็จะเก็บได้เยอะก็คือเอาจริงๆก็คือสะสมเวลมดแหละครับให้มดมันมีเลเวลนะแล้วก็น่าจะมีกายร่างแบบผึ้งแหละ เดี๋ยวต้องดูน่าจะใช่แนวเดียวกันนะครับดีไม่ดีก็ผู้พัฒนาเกมคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ก็จำไม่ได้นะ อ๋ออันนี้ก็เก็บโอ้โหเก็บทีละ4ตาย แล้วก็ต้องฟักมดอะไรเพิ่มด้วยใช่ไหมครับน้องๆไปนี่ เอาต้องไปเห็นไหมทรงเดียวกับรังผึ้งเลยเพราะรังผึ้งก็ต้องเอาอันนี้มาแปลงเป็นอาหารนะครับน้องๆแต่อันนี้เหมือนเอาอาหารมาเก็บนะให้เขาเก็บนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์เขาจะมีขายอะไรบ้างนะครับน้องๆตอนนี้เรามาดูร้านค้ากันนะครับก็นี่แหละน่าจะดีที่สุดนะไอ้ไม้งามเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนได้กดดูก่อน อันนี้ที่เราใช้นะครับน้องๆก็ศูนย์นะเพราะของเรามีแล้วนะอันนี้ต้องใช้800อาหารนะครับอันนี้เอา 5,600 15,000 เดี๋ยวเต้เก็บ 15,000 ทีเดียวไปเลยดีกว่า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปเก็บเงินก่อนนะครับ เพื่อให้ได้ 15,000 คือเอาตอนนี้มันมี quest เห็นปะคือเราก็จะมี quest รับ คือมันก็จะได้ไวขึ้นแหละครับ มันก็คือเหมือนพูดง่ายๆไปเก็บอาหารอะไรประมาณนี้แหละน้องๆนี่ไง แต่มันก็ยังโอ้โหลำบากอยู่นะ เก็บทีได้200อย่างเงี้ย จะได้ 15,000 เมื่อไหร่ก่อน เดี๋ยวไปทำ quest รับ quest ใหม่ครับ ส่ง quest เสร็จรับ quest ใหม่เสร็จ เขาไปให้ไป รวบรวมอาหารจากพื้นที่แคมป์ไฟนะครับ คือเขาก็จะบอกอยู่แล้วน้องๆแคมป์ไฟมีอาหารอะไรอะไรประมาณนี้เราก็ไปเก็บตามนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวเต้ขอฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วเต้จะไปซื้อให้ดูนะครับน้องๆว่าไออะไรนะ ไอไม้งามแม่เหล็กกันมันจะเป็นยังไงนะครับน้องๆไปดูกันดีกว่า เอาละครับน้องๆ หลังที่เต้ฟาร์มมาเนิ่นนานแสนนาน เต้ก็ได้ละครับ 15,000 นี่ เอาไม่ขายให้ซะอีก รอ เอา ดูมดของเราก็ ซนจังเลยเนาะโอ้จะซื้อของ มีเงินซื้อนี่ยากจังเลยเนาะเอาไป เดี๋ยวกดผิดนะครับ เราก็อันสุดท้ายเลย เอาเลย 15,000 ปาบเรียบร้อยครับน้องๆ อย่างกับหนังกระติกเลย <laughs> ก็คือไปทดสอบก่อนดีกว่า ไป แวบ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 ดูซิว่าเก็บเท่าไหร่ตอนแรก4 24นะครับน้องๆ โอ้แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไวขึ้นนะ24ก็โอเคยังดีกว่า4อ่ะ กดมือหงิกเลยแหละ4อ่ะ ก็เหลืออีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องไปซื้อกระเป๋านะครับน้องๆ ก็คือกระเป๋าเท่าไหร่เราเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะว่ากระเป๋ามันเท่าไหร่ เพราะตอนนี้กระเป๋าแล้วมันแบกได้แค่750นะครับน้อง ซึ่งเต้บอกเลยว่า แป๊บเดียวมันก็เต็ม มันเสียเวลาที่เราจะต้องวิ่งไปฐานไง แล้วก็ต้องไปเอาอาหารลงก่อนแล้วค่อยไปเก็บใหม่อะไรประมาณนี้ คือมันจะเสียเวลาแค่ตรงนั้นแหละครับ ก็คือวิ่งไปวิ่งมาแล้วแมปมามันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆไง มันก็เลยทำให้เราเสียเวลานะ ถ้าเราเอากระเป๋าใบใหญ่ไปทีเดียวเราก็เก็บทีเดียวเลยประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไอ้กระเป๋าเนี่ยมันใบเท่าไหร่นะ แล้วเราก็จะได้เก็บเงินน้องๆ ไปดู ป๊าบ อันนี้เอานี่ฉันซ่อมไม่ได้ย้อนก่อนป๊าบ นี่เลย 24,000 ครับน้องๆก็เก็บได้ 10,000 อาหารเลยนะครับ ก็อะไรสแลมเบอร์เกอร์ <laughs> ยี่ห้อเหรอครับนอกนี้ก็นี่ 3,500 นะ ก่อนจะหน้านี้แต่เต้เอาทีเดียวเลยครับน้องๆ ยังไงซื้อ 3,500 ไปก็ต้องมาซื้ออันสูงสุดพอดีก็ เก็บ ให้ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยเต้ขอฟาร์มก่อนนะครับน้องๆ หลังจากที่พี่เต้ก็ฟาร์มมาอีก1 ปี เต้ <laughs> ก็จะได้แล้วเห็นว่านู่นขาดอีก ได้แล้วดิเพราะมัน 24,000 อ่ะ ใช่ไหม ก็มาดูนะครับกระเป๋านะ นี่ไง ตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเก็บสบายใจแล้วน้องๆนี่ครับ ครบเซตโอ้โหมดเราเดินกันเอเดเกะขาไปหมดเลยนะครับ ก็ไปดูนะ เดี๋ยวว่ามันจะเก็บได้นะกัน quest เต้ตอนนี้ก็จะต้องไปเก็บแอปเปิลเนาะเพราะว่าแอปเปิลมันเก็บ 5,500 เนี่ย ถ้า 5,500 น้องๆคิดดูตอนแรก 750 อ่ะเต้เก็บได้ 750 เต้จะต้องวิ่งกี่รอบอ่ะ2รอบ 1,500 อ่ะ2รอบ 1,500 4รอบ 3,000 6รอบ 6รอบ 6,000 นะ ไอ้6รอบ 4,500 8รอบ 6,000 โอ้เอาแค่เนี้ยแม่งเกินเป็น10รอบอะ <laughs> วิ่งแล้วเนี่ยมันไกลมากเลยนะน้องๆดูเนี่ยเต้วิ่งไปนะคือไปตีแอปเปิลแดงครับ 5,500 quest มันนะ ตีตีตีอย่างเดียว นี่ตอนนี้ก็ฝั่งขวาเป็นแอปเปิลเขียวนะ นี่ครับแอปเปิลแดงอยู่ฝั่งซ้ายนะน้องๆ นี่แอปเปิลแดงครับเก็บก่อนปืบปืบโอ้โห พอกระเป๋าใหญ่แล้วพอไอ้ตัวนี้มันถูมันดูเหมือนเก็บช้ามากเลยน้องๆเดี๋ยวเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะเพราะเห็น ปริมาณมันเยอะเปล่าเราเลยรู้สึกว่ามันช้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าถ้าทุกที่มันแค่ระดับ100ไง ระดับพันต้นๆระดับ100อันนี้ 5,500 มันก็ แต่ก็เกมนี้ก็เหมือนเอาจริงๆก็เหมือนรังผึ้งอะครับน้องๆเราก็อัพตัวละครอัพ สัตว์เลี้ยงเพราะมันเป็นเกี่ยวกับ simulator ไงเราก็เก็บอาหารเป็นรังมดวันนี้เราก็จำลองเป็นมดนะครับก็สนุกสนานไปอีกแบบน้องๆเหมือน map ผึ้งนั่นแหละ map ผึ้งก็ ต้องวิ่งไปหาตรงนู้นตรงนี้ สนุกตอนสนุกคือการอัพ มดเนี่ยแหละครับกลายร่างมดอัพมดแล้วก็หวังสุ่มมดประมาณนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามใหม่มาใหม่ๆเลยครับแล้วก็น้องๆทุกคนที่ติดตามเต้เก่าแบบนานตั้งแต่เต้เปิดช่องเลยก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับว่าเต้จะไปเจอเกมอะไรอีกนะเต้ก็ เอาจริงๆแล้วก็บอกเลยก็เล่นเกมไม่ค่อยจะเท่าไหร่หรอกครับก็พอถูไถไปได้เลยนะ ถ้าถึงบอกไงว่าก็เป็นสังคมเล่นเกมครับน้องๆก็หาเกมมาเล่นกันสนุกสนานคลายเครียดครับเกมไหนซีเรียสเครียดก็ปล่อยผ่านครับน้องๆไปหาเกมที่มันสนุกดีกว่านะโอเคไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้แหละไปละสวัสดีครับ